ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมครับพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อ่ะมื้อนี้ Naihoi สัญจรพามาเบิ่งงัวไซส์ใหญ่ครับหนาๆลึกๆครับ พิกัดบ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ เหมือนเดิมครับพี่น้องก่อนจะเบิ่งไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวตัวนี้กันครับ อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง เป็นงัวแม่นี่แหละครับใหญ่ๆสูงๆหนาๆยืนเจินเทินอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับ เจ้าของงัวเพิ่นก่อนครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับน้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวน้ำแน่ครับ
ค่ะชื่อหมิวค่ะ อยู่บ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองค่ะจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม อ่ะน้องหมิวเนาะ อ่ะมื้อนี้มีตัวนี้เป็นแม่ท้องแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ แม่ท้องค่ะ
อ่ะท้องเนาะครับเนาะอ่ะ
เป็นสาวท้องแรกค่ะ
เป็นงัวท้องแรกเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะรายละเอียดของเพิ่นเป็นจังไดแน่ครับบอกให้ฟังแหน่
อ่า เป็นสาวท้องแรกท้องได้สี่เดือนค่ะ สี่เดือนกว่าๆท้อง เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
อ่ะเป็นท้องเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะครับเนาะพอดังแห่งยุค อ่าท้องได้สี่เดือนแล้วแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ สี่เดือนแล้วค่ะ
อ่า ในส่วนของใบหลอดมีอยู่ด้วยนะครับเนาะ
ใบหลอดมีครบค่ะ
อ่าใบหลอดมีครบแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมออกมาเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าโอเคครับผมท้ายนี่สูงประมาณเท่าใดครับ
ประมาณร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าเนี่ยแหละค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าเนาะครับเนาะนี่ครับผมนี่เป็นงัวของคอกเพิ่นครับสำหรับคอกนกมิ้วครับพี่น้องนี่ อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งรอบๆกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวใหญ่หนาลึกครับพี่น้องท้ายร้อย ห้าสิบสี่ถึงร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบๆเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับผมตัวนี้เป็นเป็นท้องแรกเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะท้องแรก
อ่าโอ้พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับยืนเชื่องๆหนาๆอยู่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับจุดเด่นครับเป็นเป็นอ่าเรื่องโครงสร้าง แล้วก็เนื้อหนังครับพี่น้องใหญ่หนาลึกครับพี่น้อง แล้วก็เป็นงัวที่ว่าโบดครบเครื่องครับพี่น้องนี่ครับขอบหูดำ คอแข้งคอขาดำครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็เป็นงัวที่ว่า หนังหนาครับ นี่ครับพี่น้องจับใบได้เนาะครับเนาะ
ค่ะจับใบได้ค่ะ
อ่ะพี่น้องเบิ่งหนังเบิ่งหนังหนาครับตัวนี้ อ่านี่ครับผมอ่านี่ยางปกติครับพี่น้อง ขาทกขาถอนบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะบ่มีค่ะ
อ่าประกันให้เนาะ
ค่ะ
อ่านี่ครับผู้ใดแนมหางัวใส่ไงเขาข้อเขาฟาร์มครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเบิ่งถ่ายครับพี่น้องใหญ่ๆหนาๆครับอ่าเครื่องดำนะครับพี่น้อง ตรงนี้มีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะอ่าแต่ว่าผมผมจะเห็นลักษณะของเพิ่นตรงนี้นะครับ ตรงจิ้มเพิ่นนะครับนี่เหนือจิ้มนี่ครับเป็นรูเขาเอิ่นว่ารูทวารเนาะมันจะเป็นสีขาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าเครื่องนี่ดำเด้อครับปกติครับพี่น้องแต่ว่าตรงรูทวารเพิ่นจะออก ขาวๆในจักหน่อยชมพูชมพูครับแต่ว่าก็ บ่ได้มีผลอีหยังนะครับผมว่าครับอ่านี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อครับเด้อในส่วนของเครื่องเพิ่น นี่พี่น้องอ้าวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่าตำหนิส่วนอื่นนี่บ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่านมซีปกติเนาะครับเนาะ
ค่ะนมซี
อ่าพี่น้องเบิ่งนมครับนี่นมซีปกติเด้อเดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง นี่ครับ ในส่วนของบือลึงก็สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งเด้องัวเพิ่นเชื่องแห้งพี่น้อง นี่ครับบือลึงสวยครับ แข้งขาก็ถือว่าดีครับนี่แข้งขาใหญ่ โอ้โอ้โอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง ผู้ใดแนมหางัวใส่ใหญ่ครับหนาลึก สถานะท้องแรกครับเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ท้องได้สี่เดือนครับพี่น้อง ตัวนี้ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วมันบ่ครับนี่
ตรวจแล้วค่ะตรวจท้องแล้ว
ตรวจแล้วเนาะประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
ค่ะประกันท้องให้
อ่าประกันท้องให้ครับตัวนี้ครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรอบๆเด้อ นี่ครับ หางสวยงามครับพี่น้องปุ่มหางเงาเกือบตกพื้นครับพี่น้องนี่ ปุ่มหางเพิ่น นี่ครับเครื่องนี่อ่ะตรงนี้เด้อพี่น้องเห็นชัดเจนเลยครับนี่ให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ เครื่องนั้นดำหมดครับแต่ว่าเหนือขึ้นมาตรงรูทวารเพิ่นนั่นจะเป็นสีชมพูปนนะครับสีเนื้อนะครับพี่น้อง แต่ว่างัวเนี่ยเป็นงัวหนาเลิกครับพี่น้อง เล็บเล็บก็ดีหมดครับพี่น้องอ่านี่ผ้าเบิ่งเล็บเพิ่น นี่ครับ นี่ครับผม งัวนี่หูบ่ยาวเลยปากเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ สำหรับ ราคาหน้าคอกห้องไว้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
อ่าหนึ่งแสนบาทถ้วนเนาะครับพี่
ค่ะ
อ่ะกับพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้องัวนี่เป็นงัวตัวใหญ่นี่ครับสูงเกือบสามคนครับพี่น้อง นี่เพิ่นห้องไว้แสนหนึ่งครับพี่น้องอ่าอย่างใดก็ลองเบิงลองพิจารณาเบิงครับนี่ครับ เบิงตะนอกตั้งๆยืนนิ่งๆนี่ครับงัวเชื่องแห้งครับ อ่ะขอจับหน่อยเด้อครับโอ้จับบายได้พี่น้องนี่ตัวนี้
อ่า
เชื่องแห้งครับเพิ่นซื้อจากไหนครับนี่
ซื้อกำไรค่ะ
อ่าแม่กำไลเนาะอ่าโอเคนี่
ค่ะ
ยืนสวยใหญ่หนาลึกครับพี่น้องนี่ เปิดไว้หนึ่งแสนบาทครับพี่น้องงัวตัวนี้คือเป็นประกันทองให้ครับ ประกันตำหนิให้แต่ว่าผมชี้เพิ่นเพิ่นแจ้งผมแต่ที่แรกเลยครับว่าตรงนี้ครับตรงรูทวารเพิ่นนี่มันจะเป็นสีเนื้อเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องพิจารณาเอานี่ครับครับตรงจิ้มเพิ่นจะมีน้อยนึงครับพี่น้องเอาให้เบิ่งเอาเด้อตัวนี้คือเฮาต้องชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้อง ได้ฮู้ได้ทราบกัน เนี่ยครับเบิ่งท้ายครับพี่น้อง ท้ายใหญ่แห้งครับ อ่ะไปแล้วครับ นี่ครับผมเราจะพาพี่น้องเบิ่งตอนเพิ่นยางน้ำแน่ นี่ อ่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สถานะครับทอง เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สี่เดือนกว่าครับพี่น้องใบหลอดครบประกันทองประกันตำหนิให้ครับ ท้ายร้อยห้าสิบสี่ถึงร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้องบหลุดเพิ่นว่า
คุณรู้ค่ะ
นี่ครับ
คนจูงร้อยหกสิบค่ะ
คนจูงร้อยหกสิบครับพี่น้องอ่าเบิ่งเอาเด้อนี่ครับ นี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับหนึ่งแสนบาททวนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะหนึ่งแสนบาทถ้วนค่ะ มากะโทรมาค่ะ
อ่า อ่า ขอรายละเอียดการติดต่อหนะครับผม
อ่า เบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดสามสามสี่แปดสามสี่สอง
อ่า เป็นเบอร์น้องมิวเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่อรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเพื่อนไว้ให้ครับพี่น้อง อ่า อ่า หรือว่าผู้ใดจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้อยู่นะครับเนาะ
ค่ะ เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ค่ะ
อ่า พิกัดบ้านโนน
แม่นค่ะ
ตำบลโพนข่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
ค่ะ
ห่างจากเมือง
เข้ามาก็โทรมาได้เลยค่ะ
อ่า โทรมาก่อนได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ห่างจากเมืองนี่ประมาณจักโลครับ จาก
ห่างจากเมืองนี่ประมาณแปดกิโล
แปดกิโลเนาะครับเนาะ อ่า ผู้ใดอยากมาเบิ่งงัวงามๆตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่ เขามาเบิ่งได้ครับพี่น้องบ้านโนนตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ตัวนี้ก็คือเป็นประกันทองประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง แต่ว่าตำหนิ กับบ่เชิงว่าตำหนิหรอกพี่น้องก็คือมันจะมีอ่าสีชมพูปนๆแหน่จักหน่อยตรงรูทวารเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักกะเข้ามาเบิ่งได้ครับพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องหมิวครับที่ให้มาเยี่ยมชมคอกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสำหรับ มื้อนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับพี่น้องผู้ใดมักก็โทรมาคุยกับเพิ่นได้เด้อครับ เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ